สำหรับข้อนี้นะครับ A B C เป็นสามเหลี่ยมที่มีพิกัดปึ๊บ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 ข้อนี้ผมไม่รู้ว่าเขา อยากให้เราทำวิธีไหนนะครับ แต่ผมจะเอาเป็นวิธีนี้แล้วกันนะครับ ก็คือว่า วาดรูปก่อนเลยนะครับ อย่างแรก ก็1 2ก็ประมาณนี้นะครับ1 2เอ้ย1 1 2ก็ได้ แล้วก็1 ลบ 2ประมาณนี้นะครับ อันนี้ B อันนี้ C 7 6ก็ประมาณนี้นะครับ A 7 6ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ เห็น เราจะหาระยะจาก A ไป C ก่อนนะครับ เพราะว่าโจทย์ถามว่าอะไรนะ ความสูงนะครับ จาก B ไปยังฐาน AC จาก B ไปยังฐาน AC ก็ระยะห่าง เป็นสีไหน ระยะนี้นะครับ ก็หาจากสูตรระยะห่างระหว่างจุดเลยนะครับ6ลบกับลบ2ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ7ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ก็ได้10นะครับ แสดงว่าเส้นนี้ยาว10นะครับ ส่วนสูงเนี่ยเราให้เป็น x ก่อนก็ได้ โอเค แล้วก็เราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ จาก เส้นนี้นะครับ จาก เส้นนี้นะครับ กับ เส้นนี้นะครับ ไปถึง A นะครับ แล้วล่างไงดี แบบเนี้ย ก็ความยาวฐานคือเท่านี้นะครับ ก็4นะครับ เนี่ย2ไปลบ2นะครับ ห่างกันกี่หน่วย แล้วก็จากจุดนี้ จุดนี้คือ x เท่ากับ1ถูกไหม1 2 1ลบ2อันนี้มันเป็นเส้นตรงนะครับผมจะวาดไม่ค่อยตรง ก็นี้1แล้วอันนี้ x คือ7นะครับ ก็แสดงว่าห่างกัน6ก็ สูตรพื้นที่ธรรมดาเลยครับ1กับ2ฐานคูณสูง1กับ2คูณ10คูณ x 10คือฐานเนาะ อันนี้คือเรามอง AC เป็นฐาน อันนี้คือ AC เป็นฐาน ส่วนสูงก็คือที่โจทย์ถามนะครับ คือเส้นนี้สูง ส่วนอันนี้เนี่ยเรามอง BC เป็นฐาน โอเค ก็แก้สมการครับ ได้ x เท่ากับ 2.4